จีนบ่ายค่ะ จีนเช้าไม่ได้บอก ห่างเช้าไม่ได้บอก บอกจีนบ่าย <laughs> หนูไม่ว่างเด้อ แต่ในกลุ่มหนูก็ว่างนะ มีกลุ่มนะคะ ใครอยากได้หุ้นนะทุกคน ไปจีนบ่าย สูตรที่หนึ่ง การอัดคลิปก็ใช้เวลาพอสมควรนะทุกคน <laughs> ถ้าใครแบบไม่ต้องรอนะ พร้อมเลยก็คือในกลุ่มเลยนะคะ ทักเฟซได้เลย ทักเพจนี่ได้เลยเดี๋ยวนี่ให้อ่ะ ศูนย์เก้า ศูนย์สอง สองหนึ่ง สองห้า สองแปดนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เน้น ป่ะสูตรสอง สูตรสองก็เจาะสามตัวให้เลย แต่ว่าตัวรูดจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะคะ ชอบสูตรหนึ่งไปสูตรหนึ่ง ชอบสูตรสองไปสูตรสองนะคะ อืมนะคะ หนึ่งเจ็ด สองห้า สองแปดนะคะ อ่า นี่นะคะ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ บ่ายบ่ายของเราวันนี้ เออ ไปเซเว่นลืมซื้อปากกาเน้นนะ สีเหลืองมันจะชัดกว่าไง สีเหลืองเขาจะชัดกว่านะ สีแดงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะ นี่นะคะ คือเน้นปากกาสีเหลืองเนี่ย ชมพูนี่เลยนะคะ อ่ะ นะคะ ไปห่างบ่ายค่ะ ห่างบ่ายสูตรหนึ่งนะ ฟันศูนย์เด้อ จอดศูนย์เก้าสี่ไปเลยนะคะ เก้าสองเก้าห้าเก้าแปด สี่เจ็ด นะคะหนึ่งเก้าศูนย์นะ เน้น นะคะ นี่คือเน้นนะ ไปสุดสองค่ะ สุดสองไปศูนย์กับสี่ ศูนย์สามศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่สาม สี่เจ็ดนะคะ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดนะคะหนึ่งเจ็ด ก็จะเป็น ศูนย์เก้าสี่แล้วก็ ที่จริงเอาหนึ่งใส่ด้วยกันก็ได้เนี่ยอ่าฮะแต่หนูจับให้เลยห้า เน้น นะครับผมประมาณนี้เลยนะคะสำหรับห่างนะ ห่างจ๋าพี่มาแล้วนะคะ ยังไม่ได้ลงรัฐบาลเลยเอ๊อ่านี่เลยนะคะสำหรับ ห่างนะคะ จีน นะคะประมาณนี้ ชอบสุดไหนไปสุดนั้นนะคะถ้าไม่ชอบก็ ดูเป็นแนวก็ได้ค่ะอ่าขอให้โชคดีนะคะ อันนี้อ่านะนะ ปากกาเนี่ยคือเน้นนะคะนี่ปากกานี่คือเน้นนะคะ จ้ะขอให้โชคดีค่ะ